ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะของอสุภกรรมฐาน เมื่อวันก่อนได้นำ เอาวิธีที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดา ทรงทรมานพระซึ่งมีความรักในนางสิริมาเป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้หาทางแก้ความรักของพระรูปนั้นที่มีความรักในนางสิริมา เอามาเป็นเครื่องแก้โดยนางสิริมาก็ตายพอดี และองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็พาพระไปดู ศพนางสิริมา เรื่องที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ก็จะไม่ขอพูดซ้ำ ฉะนั้นแนวปฏิบัติในการเจริญอสุภกรรมฐาน ก็ขอทุกท่านจงยึดแนวนั้นเป็นสำคัญ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดถึงลักษณะของอสุภกรรมฐาน10อย่าง คืออสุภกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้ ใน วิสุทธิมรรคมีอยู่10อย่างด้วยกัน ที่พระพุทธโฆษาจารย์ท่านรจนาไว้สำหรับพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยผมยอมรับนับถือในท่าน เพราะเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทายาน เรื่องพระอรหันต์ที่จะเขียนผิดนี่ผมว่าไม่มี แต่มีบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนไว้ เป็นพระอรหันต์เขียนไว้หรือว่าเป็นคนอื่นเขียนไว้ก็เป็นเรื่องของใครก็ช่าง ถ้าเขียนตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นใช้ได้ ถ้าอธิบายว่าละเอียดอย่างนี้คือว่าอสุภนั้นมีอยู่10อย่าง คือ1อุทุมาอสุภ อุทุมาตกะอสุภ คือร่างกายของคน คนก็ดีสัตว์ก็ดีที่ตายไปแล้วนับตั้งแต่วันตายไปเป็นต้น ว่าตายไปแล้วถึงเป็นต้นไปมีร่างกายขึ้นบวม พองไปด้วยลมที่เรียกกันว่าผีตายขึ้นอืดนั่นเอง นี่ลักษณะอย่างนี้ให้พิจารณาหาความจริง ว่าศพประเภทนี้สภาพของร่างกายประเภทนี้มันสวยหรือไม่สวย นี่เรามาแก้สวยกัน สอง วินีรกะอสุภ เป็นร่างกายที่มีสีเขียวสีแดงสีขาวคละและคนปนกันไป คือส่วนที่มีสีแดงในที่มีเนื้อมากๆในที่ไหนเนื้อมากที่นั้นมีสีแดง ที่มีสีขาวก็เพราะในที่นั้นมีน้ำมาก มีน้ำเหลืองมาก ที่ไหนมีน้ำเหลืองน้ำหนองมากที่นั้นเป็นสีขาว ที่มีสีเขียวก็เพราะว่ามีผ้าสีเขียวเข้าไปคลุมไว้ไอ้สีผ้ามันตก ที่ตรงนั้นมันจะมีสีเขียว ท่านจึงเรียกว่าวินีลกะแปลว่ามีสีเขียว ความจริงที่เขาผ้าคลุมถ้าผ้าเขียวมันมากสีเขียวมันก็มากเลยเป็นสีเขียวไป สาม มีปุพพกาศพ เป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่เป็นปกติ เหลืองและน้ำเหลืองไหลซึมหรือไหลมากก็ตามบางคนไม่ซึมที่มันไหลมาก วิธีพิจารณาศพนี่ท่านบอกว่าถ้าเราจะพิจารณาซากศพ ต้องรู้จักวิธียืน อย่ายืนใต้ลมมันเหม็นทนไม่ไหว จงยืนเหนือลม ในยืนเหนือลมนะมันไม่เหม็น เรื่องการพิจารณาถ้าจะบอกว่ายืนใต้ลมมันเหม็นดีทนได้ก็นิมนต์ไม่ได้ว่าอะไร ดีไม่ดีความเหม็นความสกปรกของซากศพมันเข้าไปซึมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำ ว่าเวลายืนนะอย่ายืนใต้ลมมันเหม็นจัด แล้วก็อย่ายืนเหนือลมจะเกินไปยืนขวางๆหน่อยๆนะดีนิดๆถ้ายืนเหนือลมเกินไปบางทีกลิ่นเหม็นมันหวนกลับมันได้เหมือนกันเอายืนขวางๆนิดๆหนึ่งเฉียงๆสักหน่อยหนึ่ง ที่สามท่านเรียกว่าวิปุพพกะอสุภเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่ตามปกตินี่ซ้ำกันไป เวลาฟังไปแล้วก็นึกตามไปด้วยที่ครับ ว่ามันสวยไหมว่าร่างกายของคนที่มีสภาพแบบนี้ของสิ่งนี้มันอยู่ข้างใน ฟังกันมาแล้วที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสอน ในสมัยที่นางสิริมาตายเนี่ยฟังกันแล้วก็วินิจฉัยไปด้วยนึกไปด้วย สี่ท่านเรียกว่าชินตกะว่าวิชิตกะอสุภ คือซากศพที่มีร่างกายขาดเป็นท่อนเป็นตอนในท่ามกลาง พูดกันง่ายๆก็หมายว่ากายร่างกายมันขาดเป็นท่อนไปแล้วขาดกลาง สวยไหม สวยหรือไม่สวย ห้า วิขายิตกะอสุภ ร่างกายของซากศพที่ถูกสัตว์ยื้อแย่งกันกิน นี่ก็ลองนึกถึงสภาพที่พูดมาเนี่ย นึกถึงสภาพไปตามนี้ ถ้าเราไม่เห็นศพ นึกถึงภาพศพว่าสภาพที่มันปรากฏอย่างนี้มันเป็นของน่ารักหรือเปล่า นี่หกวิหิตกะอสุภ เป็นซากศพที่ถูกทอดทิ้งไว้จนส่วนต่างๆก็จะกระจาย มือไปทางแขนไปทางขาไปทางหัวไปทางกระจายไปแบบนี้ สวยไหม สวยหรือไม่สวยเจ็ด หตกะ หตะ วิกะขิตกะอสุภยากจัง คือซากศพที่สับฟันที่ถูกสับฟันเป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่ แปดโลหิตกะอสุภ คือซากศพที่เลือดไหลออกเป็นปกติ เก้า ปุรุวะกะอสุภคือซากศพที่เต็มไปด้วยตัวหนอน คลักไอ้ตัวหนอนคลัก10อธิกะอสุภคือซากศพที่มีแต่กระดูก นี่การพิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเทียบกับกายของเรา และก็กายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นว่าสวย ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่ไหน มันมีอยู่ในกายของเราหรือเปล่า ปกติมันก็มีอยู่ในกายของเรา ในเมื่อมันมีอยู่ในกายของเราอะไรมันจะดีบ้าง มันก็ไม่มีอะไรจะดี ก็หมดเรื่องกันไป วิธีพิจารณาก็ดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนผมจะไม่อธิบายอะไรมาก แต่คืออธิบายมันก็ซ้ำกัน แต่คราวนี้เราก็มาพิจารณากันนักปฏิบัติ นักปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติกันหลายๆแบบ ใช้ปัญญาด้วย ช่วยกันคิด เพราะตามตำราท่านบอกว่า การเจริญอสุภกรรมฐานนี้จิตจะเข้าอย่างดีแค่ปฐมฌาน หรือว่าอยู่ในอุปจารฌาน ท่านว่าอย่างนั้น แต่ว่าสำหรับผม ผมคิดว่าไม่คิดอะผมมั่นใจ ว่าอสุภกรรมฐานนี่ทำเป็นฌานสี่ได้ทุกอย่าง อย่างนี้ก็จะขอท่านที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลาย จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระศาสดาสอนคนซะเอง ความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ในเมื่อผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเดี๋ยวท่านบอกว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมจะมาดัดแปลงว่าเป็นฌานสี่ได้ มันทำได้ครับ เขาทำกันอย่างนี้คือหนึ่ง การพิจารณาอสุภตามแบบนี้เป็นอุปจารสมาธิแน่ เพราะว่าจิตไม่ทรงตัว การพิจารณาให้มันซากศพ มันไม่สวยมันไม่สะอาดตรงนั้นตรงนี้ใช่อารมณ์คิดอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้าเราจะทำให้เป็นฌาน เขาทำกันแบบนี้ จับภาพอสุภขึ้นมา แทนที่จะพิจารณา เราก็ไม่พิจารณาเสียเอาไปเอาเป็นภาวนาแทน ทำแบบกสิณ สมมติว่าภาพกระดูกมาปรากฏอธิกังปฏิกุลัง หรืออธิกาอสุภ แทนที่เราจะพิจารณาว่าอสุภนี่มันไม่สวย หรือว่าพิจารณามาแล้วในตอนต้น เห็นว่ามันไม่สวยสดงดงาม ในเมื่อมันไม่สวยไม่สดไม่งดไม่งามพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ใจมันก็คิดว่า พิจารณานี่เหนื่อยจริงๆนะ เอาตั้งอารมณ์ให้มันทรงตัวดีกว่า นี่ความจริงเป็นการพิจารณาเป็นการดัดแปลงของนักปฏิบัติพระกรรมฐานรุ่นเก่าๆท่านทำกันได้ อย่างหลวงพ่อพริ้งวัดมะกอกท่านทำอสุภกรรมกรรมฐานทั้งหมดเป็นกสิณหมดได้เป็นฌานสี่หมด แล้วก็สามารถเนรมิตรูปอสุภขึ้นมารูปคลำได้คือมาปรากฏชัดได้ นี่ท่านเก่งมาก นี่การปฏิบัตินี่มันอยู่ที่ปัญญา ไม่ใช่ว่าใช้แต่สัญญาจริงๆถ้าจะทำเป็นฌานก็ตั้งกระดูกขึ้นและตั้งศพอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นภาพ แทนที่เราจะพิจารณาหรือว่าพิจารณาไปแล้วหยุดพิจารณาเสียมาตั้งกฎภาวนากันเลย จับภาพไว้เฉยๆแล้วก็ภาวนา อย่างกระดูกก็พิจารณาว่าอธิกังปฏิกุลัง อย่างข้อที่9ก็พิจารณาว่า ปุรุวกะ ปุรุวกังอธิกุลปฏิกุลังอย่างนี้เป็นต้น ใช้คำภาวนาแทนจิตก็จะทรงตัว เมื่อจิตทรงตัวจิตเห็นภาพศพนั้นเป็นปกติ สามารถจะคุมภาพศพนั้นได้ตลอดเวลานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ กินอยู่ทำอะไรอยู่นึกถึงภาพศพนั้นได้เป็นปกติอันนี้เรียกว่าอุคคหนิมิต เป็นต้นเบื้องต้นที่จะเข้าถึงปฐมฌานอุคคหนิมิตนี่เขาเรียกว่า อุปจารฌาน พอจิตเข้าถึงอุคคหนิมิตแล้วแต่นี้ทำยังไงก็พิจารณาภาพนั้นไปเพ่งภาพนั้นไปภาวนาไปจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌาน พอจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานภาพนั้นเริ่มกลายสภาพ แทนที่เป็นซากศพสีเดิมเปลี่ยนสีใหม่กลายเป็นสีขาว ขาวแล้วเป็นประกายพรึกบังคับไปสูงได้ใหญ่ได้ต่ำได้เล็กได้ ยังไงก็ได้เหมือนกับที่ทำกสิณ และต่อไปไม่จิตตั้งมั่นขึ้นจนกระทั่งอารมณ์ของเราร่างกายไม่ปรากฏลมหายใจเข้าออก จิตทรงตัวเป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขาลม เพียงเท่านี้ปรากฏว่า ภาพ ภาวะจิตของเราก็เข้าถึงฌานสี่ นี่ถ้าหากว่าเรามีวิธีปฏิบัติใช้วิธีฉลาดสักหน่อยทำจิตให้เข้าถึงฌานสี่ แล้วก็ถอยหลังอารมณ์จิตนี้ลงมาสู่อุปจารสมาธิอารมณ์จิตมันก็ตั้งมั่น แล้วก็พิจารณาในอสุภกรรมฐานแต่ละจุดตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการ ความเข้มแข็งของจิตมันก็เกิดขึ้น เมื่อจิตมีความเข้มแข็งปัญญามันก็เกิด ปัญญาที่เกิดจริงๆมันมีความเหล็บมันมีความ แหลมคมมาก เมื่อความแหลมคมเคยเกิดขึ้นอสุภสัญญาก็เกิด คำว่าอสุภสัญญาเกิดก็หมายความมันเกิดขึ้นเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสกปรกไปหมดไม่เฉพาะคน เห็นคนแต่งตัวสวยเท่าไรสกปรกหนักมากเท่านั้น เพราะแทนจะคิดว่านี่ร่างกายเขาสกปรกแล้วกลับไปมองเห็นใจเขาสกปรกด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใจของเขายังหนักไปด้วยอำนาจของกามกิเลส กามกิเลส เรียกว่ากิเลสกาม คนที่แต่งตัวสวยจัดกิเลสกามหนักจัดเพราะการแต่งตัวสวยจัดนะมันเป็นสภาพดึงดูดใจของคนตรงกันข้าม ให้เข้ามาสนใจในร่างกายของตัว การที่ต้องการให้เขามาสนใจในร่างกายของตัวก็เพราะอำนาจของกามเป็นสำคัญ มีความใคร่ในกามเป็นอารมณ์ ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นผู้มีความใคร่ในกามเป็นอารมณ์ เราชาวเขาจะเป็นยังไง ใจเขาดีไหม ก็ มีความใคร่ใจมันก็สกปรกคือกิเลสมันเข้าไปพอกใจ ที่ว่าใจสกปรกเพราะใจมันพอใจในความสกปรก เพราะร่างกายของคนและร่างกายของสัตว์มันสกปรก แต่ยังเอาใจเข้าไปดึงกายที่สกปรกเข้ามาเพื่อปรารถนาในการประคับประคอง ในการอยากจะอยู่ร่วมกัน นี่เราแทนที่เราจะเห็นกายเขาสกปรกอย่างเดียวแล้วก็เห็นใจเขาสกปรกด้วย เมื่อเห็นกายสกปรกและเห็นใจสกปรกความสะอิดสะเอียนนิพพิทาญาณมันก็เกิด เกิดยังไงว่าเบื่อจริงๆว่าคนนี้ช่างโง่จริงๆไปพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในไปพอใจในสิ่งที่มันเป็นโทษ ในเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เป็นโทษและประโยชน์อะไรที่เราจะเข้าไปคบหาสมาคม คนที่พอใจในสิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังมันไม่มีการทรงตัวอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด สิ่งที่สกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาด คนประเภทนี้ไม่ใช่คนดี เราไม่ใช่คนดีเป็นคนอะไรเป็นคนง่อยหรือมันไม่ใช่ง่อย ต้องบอกว่าเป็นคนบ้า บ้าในรูปหลงในรูป ในรูปที่มันไม่สะอาดเห็นว่าสะอาด ในรูปที่ของสกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดในรูปในของที่ว่าไม่เที่ยงเห็นว่าเป็นเที่ยง ไอ้รูปตัวนี้มันไม่มีการทรงตัวถ้าจิตไปเกาะมันก็เป็นทุกข์ นี่ถ้าอารมณ์จิตเราของเราเข้าถึงฌานสี่มีหลายท่านด้วยกัน ที่เจริญอธิกังปฏิกูลัง เห็นคนเดินไปเดินมาเป็นซากเป็นกระดูกไปหมดนี่มาติดตาติดใจแบบนี้ ถ้าจะหากว่าพิจารณาคนอืดเน่าพองก็เหมือนกันเห็นกันแล้วมีสภาพเป็นอย่างนั้นอารมณ์มันติดใจอยู่อย่างนี้ แล้วภาพจิตภาพนิมิตเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ แล้วความรักมันจะมีตรงไหน ความพอใจมันจะมีตรงไหน เมื่อเกิดแต่ความรังเกียจนิพพิทาญาณแปลว่าความเบื่อหน่ายมันรังเกียจ ว่าตัวรังเกียจเกิดขึ้นเราก็หาจุดธรรมดาต่อไปถ้าถึงฌานสี่แล้วมันเป็นของง่าย ไม่มีอะไรยากผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใครใครก็จะหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าซะเอง นี่ผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมไม่ได้ตรัสรู้เองแต่อาจารย์ท่านที่ทำกันได้มาท่านสอนกันมาแบบนี้ แต่สอนมาแบบนี้ผมไม่ใช่รับคำสอนแล้วก็เอามาสอนท่านไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่มีนิสัยอย่างนั้น นิสัยของผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเป็นคนสน ในสมัยเด็กๆก็หาเป็นคนทะลึ่งไม่ใช่สนหรอก หีบห่อของเขามีอยู่ภายในถ้าแก้วมาดูไม่ได้ผมไม่สบายใจ ตอนนี้ในเมื่อเวลาครูบาอาจารย์สอนผม เมื่อท่านสอนแบบนี้ตำราเขียนไว้แบบนั้นผมก็ลองทำบ้าง อย่าลืมนะผมพูดว่าลองทำบ้าง ในกรรมฐาน40ผมลองหมด ในมหาสติปัฏฐานสูตรผมก็ลองหมด อย่าลืมว่าผมบอกว่าผมลองพอเห็นลองพอรู้ ไม่อย่างนั้นเราก็ไปนั่งเถียงเขาสิ ว่าตำราเขียนแบบนี้นี่อาจารย์สอนแบบนั้นอาจารย์ของเราน่ากลัวจะผิด แต่เราก็ลืมคิดไปว่าความฉลาดของท่านมีอยู่ เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจริงๆก็ไม่เคยจำกัดไว้ตรงไหนนี่ ถ้าเราใช้อารมณ์คิดถูก จิตจะเข้าถึงปฐมฌานมันก็ยังไม่ได้เลย ใช้อารมณ์คิดอย่างเดียวก็แค่อุปจารฌาน ถ้าใช้อารมณ์เพ่ง ที่ภาวนาแบบนั้นจิตจับภาพเป็นเพ่งก็เป็นแบบกสิณไป อย่างนี้จะเข้าถึงฌานมันก็เป็นของไม่หนักเพราะมันเป็นทางของฌาน แล้วก็มีบางอาจจะมีบางท่านบอกถ้าเล่นฌานเป็นหลงฌานถ้าว่ายังไง ก็ต้องตอบว่าก็ตามใจนะสิ ถ้าอยากจะหลงก็เชิญหลงไปไม่ได้สอนให้หลง เพราะด้วยว่ากำลังจิตถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติกำลังจิตมีความเข้มแข็ง ในเมื่อกำลังจิตของเรามีความเข้มแข็งดีนี่ปัญญามันก็เกิด ได้บอกแล้วว่าฌานสี่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ง่าย ความจริงกำลังของพระโสดาบันสกิทาคานี่เราใช้กันแค่ฌานหนึ่งและ